อัลโหลโลฮัลโหลโลโล ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับทีมครับ การตอบครับ ฮัลโหลครับฮัลโหลครับได้ยินไหมครับฮัลโหลครับ
ครับฮัลโหลครับ
เฮ้ยคนนี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาละเราจะเราจะพาว่ามันไปลงไหนดีวะมุม
ตรงไหนก็ได้พี่ พูดพูดตรงไหนก็ได้ยิน
โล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 
ตรงไหนตรงไหนลงค่ายไหม
ลงง่ายลงง่ายลงง่าย
ลงค่ายแล้วไปแล้วนะไปแล้วนะ ไม่หลอกนะ
เฮ้ยมันด่าใหญ่เลยลงค่ายไอ้พวกโง่ มึงอะลงค่ายพวกโง่
ลงไหนนะครับ
ลงค่าย
ลงลงเนี่ยครับลงเนี่ยครับ
ลงค่าย
โอเคครับโอเคครับ
เฮ้ยทำอะไรก็ได้ยินไปหมดเลยไปกูแย่จะ
อุ้ยอุ้ยมันแหลกจังอะ
โอ้คนน้อยจังครับ
ไอ้เหี้ยนี่อยู่ในเจนไหมเนี่ย สัตว์
ไอ้บูมลงค่ายตำรวจกันเถอะ
เหี้ยมีคนเข้าไปแล้วด้วยคนหนึ่งนะเจม
เฮ้ยเชื่อพี่
ลงแล้วแหละกูตามมึงแล้วถ้ามึงตายกูตายอ่ะกูบอกเลย
เออเออเออ ว้าว เฮ้ยมันชักกระสุนไอ้บูม
เออเออเออเหี้ยเหี้ยเหี้ย
ว้าว
กูชนะแล้วไอ้เหี้ยโง่
กูว่าแล้วมึงต้องคลิกซ้ายกูค้าง กูความคิดกูดีจริง
อ๋อโคตรน่าผิดเลย
เฮ้ยพวกคุณอย่าตายกันนะ คนในทีม
เชื่อมือผม
ใครตายก็กระจอก
ได้เลย ตายปุ๊บเรียกผมหมาได้เลย
ตายเรียกหมานะ
ได้เรียกเลยเรียก
หมา
กูรอกูรอหอนเลยเนี่ยไอ้สัตว์
มันมันพูดเหมือนกูกระจอกงั้นวะ พูดงี้พูดงี้เหมือนดูถูกพี่เลยนะ
นั่นดิ
เล่นโชว์มาเลยไหม
เขาไปยิงหัวมันเลยเหรอ
ไม่ใช่ เราจะเราจะลุยป้อมนี่เลยใช่ปะ
เอาไหมอ่ะ
ตึกขวาสุดโอเค
อ่ะได้เป็นหมานะ
เฮ้ย เอางั้นเหรอพี่พี่ว่าเราไม่ตายเว้ยเข้าไปปั๊บ กราดยิง
เฮ้ยไอ้เบอร์สี่กำลังจะโดนเฮ้ยมันเป็นหมามันเป็นหมาแน่เฮียถ้ามันโดนควรมีคนอยู่บ้านมันเมื่อกี้
โอเคโอเค นี่มันมัน
เกมตรงเรามีนะเกมตรงเรามีนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไม่รู้ยังไม่รู้
เอ้ยมันมันลงไปข้างล่างมันลงไปข้างล่าง
เออ ถูเข้าห้องก่อนบุ้ม
เฮียตายกูตายสัตว์ โอ้
ว้าย
ไอ้เหี้ยเราเป็นหมาแล้ว โอ้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 คุยกันคุยกันก่อน ไม่คุยกันคุย
ไปแล้วกูออกเกมแล้วกูออกแล้วออกแล้วกลายเป็นหมาแล้วกลายเป็นหมาแล้ว
เฮ้ยมีชุดกุ้งว้าวชุดที่หายาก
เออไม่ได้เจอเลยนั่นน่ะผมไม่ได้เจอมานานแล้วเนี่ย
ใช่ชุดกุ้งนี่เป็นผู้เล่นเก่าแก่เออฮัลโหลครับสวัสดีครับ ได้ยินไหมครับ
สวัสดี ได้ได้ยินครับได้ยิน
ใช่ที่เดินใกล้
เออไม่เป็นไรครับ
ไม่ไม่กากครับ ไม่มีตังค์ซื้อ
น่าสงสารว่ะ
โอเค
ไอ้เชี่ยผมจำช่องไม่ได้เนี่ยชัวร์เลยชัดชัดเลย
ชัวร์เลย
ช่องที่อะไรวะ
ช่องเจ็ดสีทีวีช่องสามไงเคยดูไหมดูไหม
ไอ
มันนี่ตับตะบูมแน่เลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้บูมว่ะไม่ไม่นับญาติบูม
อย่าฆ่าทีมเดียวกันนะ
ทำไมมันรู้วะ
น่าเบื่ออย่างมันเลย
เราจะลงไหนดีวะบูมเพื่อแสดงแสงยานุภาพของพวกเรา
แล้วก็ได้แชมป์ไปเลย
ได้จะเอาตรงไหนอ่ะ
หน้าเมืองดูไหมลองตรงนี้ดูไหมตรงนี้ทีไรนี่
เฮ้ยตรงนั้นเนอะตายทุกทีเลยนะ
เออจริง แล้วเอาลงหลังมือก็ได้
เราเล่นเกมนี้กันมาหลายปีแล้วบูมตรงนั้นตายทุกทีนะเป็นเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้
ไม่เคยรอดเลยไม่เคยรอดเยี่ยทั้งสิ้นเลย
ฮัลโหลโปชิงกิจะรีบลงหาพ่อมึงเหรอฮะบนเครื่อง
โอ้โหโอ้ย
แต่มันยังไม่ถึงเลยครับ
โอ้ยโอเคครับโอเคครับโปชิงกิ
มันโดดเร็วจังไรวิทย์
โปชิงกิ
โดดดิรอพ่อมึงเหรอ
ด่าพ่อกูด้วย มึงอย่าตายกันนะสองคนน่ะ อุ้ย ทำไมวันนี้มันพูดรู้เรื่องกัน
ห้องเก๋ไก่สไลเดอร์ด้วย
ทำไมวันนี้มันพูดรู้เรื่องกันเยอะจังเลยอะบูมปกติมันไม่มานะ
เฮ้ย เฮ้ยกูกูไปหมดนะบทไม่มีใครลงเลย
โอเคโอเควันนี้เยอะเยอะกว่าทุกวันเลยนะ แล้วช่วงนี้เราอัดช่วงหัวค่ำด้วยนะบูมนะช่วงนี้เป็นเวลาที่คนพูดรู้เรื่องเยอะที่สุดเลย
เขากำลังเล่นกันเลยเลยตอนนี้
ใช่ช่วงนี้เลยเซิร์ฟกำลังเต็มเลยประมาณสามแสนได้พี่ว่า
เยอะใช่ไหม เยอะเกินความจริงไอ้เหี้ย
เฮ้ย พับ จี Lite คนเล่นเยอะกว่า พับ จี Steam อีก โอ้ เอ้าโอ้ เพื่อนโดนเพื่อนโดนไปแล้ว
อะไรวะ
โอ้ยโง่
ที่ผมไม่มีปืน
ผมไม่ได้ปืนเราไปลงทำไม
ไม่เก่งเลยว่ะเบื่อเบื่อคนไม่เก่งว่ะ
เก่งเลย อุ้ยตุ้มตำตุ้มตำไปหมดเลยน่ากลัวอย่างวะ
แต่เด็กกูอยู่บนนี้กูมองเห็นได้ทุกคนเลย
มึงคิดยังไงกับการที่เราไปแคมป์บ้านในจีเลเซอร์กัน
นี่นี่นี่
โอ
นี่
้
นี
โอ่้ดีมากดีมาก ยิงเข้าไป
โอ้ยโอ้ยตายเลย
เฮ้ยเฮ้ยยิงโอ้
กูยิงถึงบ้านหลานตรงนู้นกูมีคูณหกแหละไม่ใช่อะไร
เอาล่ะกูจะแคมป์ตรงนี้
แล้วทำไมกูมันมาเป็นสควอตทำไมมันทีเดียวตายวะ
ออกยังไง
ไปแล้วเรากูว่า
ออกยังไง
ผมผมขอดูเลยผมชอบชอบชอบดูอยู่แล้วด้วยไง ช่อง SkizzTV ละ
มึงดูเสียงคนนี้ไปมันมีเสียงเคาะดัง โอ้
นัดเดียว
โอ้ โอ้เกินไปแล้วเกินไปแล้ว
หกไง ปากคุยคูณหกแล้วมันอยู่นิ่งๆมันจะเกิดได้ยังไง
เราจะเป็นเจ้าในเมืองนี้ก็ได้นะเฮ้ยมันคนมันกระโดดตรงไอ้บ้านแฝดบ้านอ้วนเนี่ยกระโดดเต็มเลยบูมตรงนี้แผนเพชฌฆาตไงบูม
มีคนอ้อมหลังมา
เพชฌฆาตเฮ้ยเห็นละ อุ้ยมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
มันอยู่บ้านมึงมันอยู่บ้านมึง
เออจำได้แล้วจำได้
บ้านที่มึงบอกมึงดิ
ชาร์จเลยป่ะมันมีตัวเดียวใช่ป่ะอยู่ข้างล่างชั้นหนึ่ง
แต่ไม่ได้ขึ้นมาขั้นบนกูจะยิงหัวมันตรงนี้ไอสัตว์ไอสัตว์
อือหือยิงดักเหรอ
โดนสักนัด
โอ้
เฮ้ยมันยิงสวน
มันยิงสวนด้วยปืนพกของกู
มันเอาเว้ยเอาบ้าน
แต่กูว่าไอ้ตัวนั้นน่าจะเป็นตัวที่มีลูกซองมันอยู่ชั้นหนึ่งอยู่ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง เฮ้ยมันมันวิ่งอยู่หลังบ้านวิ่งอยู่หลังบ้าน อู้อู้ตรงนั้นเพียบเลยนี่วา เอา
เอาไปแล้วโอ้สองคนแล้วทูทูแมนสปอน
เอาไปแล้วเฮ้ยมัน หลังหลังหลัง
เฮ้ย
เฮ้ยกูยิงไม่โดนเลยบูมหายละ โอ้ โอ
สามคิวแล้วสามคิวแล้วสามคิวแล้ว
้ save ชีวิตกูงั้นเหรอ
ใครใครมาวะโอเค
save ชีวิตกูได้ดิโอ้ยบูมชิ้นนี้มีคูณแปดมีทุกอย่างเลยจี้
ไอ้เชี่ยไม่โดนว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชิ้นนี้มีทุกอย่างเลย
มันมีกระสุนลูกเกดปะ
เออมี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 ร้อยยี่สิบนัดขอขอขอเก็บแป๊บนึงนะไอ้ชิ้นนี้ของฟูจริง
อุ้ยอุ้ยเข้าหัวอุ้ยหัวลั่นหัวหัวลั่นหัวลั่น
อุ้ย
หัวลั่นหัวลั่น
อุ้ยฆ่าอีกแล้ว
ข้างล่างคนเยอะแยะเลยกูดูจากตรงนี้
ใช่ใช่ใช่มันมันเยอะจริงๆเว้ย
แต่มุมเราก็สุดยอดเลยนะอ้าวมันยิงกูมาแล้ววะไอตัวเดิมเลย
ไอ้บูม
ฮะ
เหนือชั้นกว่าเดิมคูณแปดไง
กูกูไม่มีสไนด์ว่ะ
โอ้เอ้ยเอาเอามาก่อนเอามาก่อนทั้งนั้น
เอาไปไปไป
เอาไปร้อยเอาเอาไปร้อยนัด
มีลูกเจ็ดนะเอาลูกเจ็ดนะเออเออนี่แหละมึงกูเย็นไปจะแคมป์ยิงทั้งวันเลยพวกเฮียดิ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเว้ย
มันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้านมันมันมันรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้
ไอ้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 โอ้ยโอ้ยไม่ตายได้ไง
มันจะตายทำไมไม่ตายวะทำไมไม่ตายวะ
ไม่ตายวะ
มันโดนลูกมันโดนลูกเกดด้วยนะทำไมไม่ตายวะค่อยๆยิงนะค่อยๆยิง
กำไรกำไรมันก็ยังอยู่กันนะเฮ้ยโอ้โหโอ้โหมันวิ่งไปบ้านสามชั้นละไอ้สาม มันออกหลังบ้านมันเป็นวิ่ง โดนแคมโดนแคมโดนแคม
เฮ้ยมีคนล่อหัวมาเห็นไหม
บ้านไหนวะ
ตายนะมึงตายนะตายนะบ้านอ้วนบ้านอ้วนบ้านอ้วน
โอ้ไอ้บ้านอ้วนบ้านอ้วนโอเค โดนไปนัดนึง
อุ้ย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 
หงอยแล้วหงอยแล้วโอ้ย
โอ้ยหัวหัวหัว
อุ้ยหงอยแล้วหงอยแล้ว
โบกบินแล้วโบกบินแล้วเหลือกระสุนเท่าไหร่
เออเหลืออยู่ประมาณร้อยหนึ่ง
<laughs> ยิงให้ตายโหงไปเลยวันนี้ อยู่วันนี้กันได้เฮ้ยสามสิบเจ็ดคนแล้วนะ
เฮ้ยเราก็รอเราก็รอตี้มันพร่ำพร้อยไปเรื่อยไงเดี๋ยวพี่พี่ไปเอารถแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวเรา โอเคโอเค พวกมันวิ่งกันเหมือนไอ้เหี้ยมดแมลงสาบเลย
กลัวกลัวกลัว ก็เดี๋ยวนี้เริ่มมีคนเล่น ยู เอ็ม พี กันเยอะขึ้นนะ แต่ว่าเนี่ยสงสัยเขาเห็นเราเล่นอุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงยิงยิงกู
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเข้าหัวกู
ยิงมาจากไหนบุ้ม
อาเก้าแปดตรงบ้าน กูมีเม็ดคิดไม่เป็นไร
ทำทำซิกแซกซิกแซก
เดี๋ยวโผล่หัวไปเดี๋ยวหัวระเบิดอ่ะ มันมีคาไอ้เหี้ย ว่าแล้ว
ไม่สู้กันเลย
เราต้องยิงทั้งสองนัดมันยิงนัดเดียว มาดิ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 
อยากได้อยู่
มันจะไล่มันจะไล่มันจะไล่มา
จี้เลย
มันจะฆ่าเราให้ได้เลย แต่กรณีฉุกเฉินอะแล้วแบบมันมาถึงไปชิดตัวแล้วเราเอาไปโยนคูณแปดที่อื่นนะไม่ให้มันใช้ไง
ได้เลย มันมาไม่ถึงหรอกพวกนั้นน่ะ
แต่มันมัน มันไปอยู่มันไปอยู่บ้านนี้ละเห็นปะ
อ่อนพวกนี้อ่อน อืมอืมอืมเจ็บ อืมอืมเจ็บเจ็บไปดิเจ็บไปดิมันเจ็บหนักเลย โอ้ยมันเจ็บหนักเลยเข้าหัวไปดิ
อุ้ย ย่อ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 
โอ้ยโอ้ยโอ้เงยเงย ไม่ดรอปเหรอ
ใครมาวะ
เฮ้ย
มีคนมีมอเตอร์ไซค์มามา
บันไดเราบันไดเราอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
สวยอยู่ไหนวะ
ตีข้างล่างเลยสี่ศพเดิมเลยเจม
โอเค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  โง่เอ้ยเอาของมาแจกไปดิวะ
มีที่อะไรบ้างวะมีที่อะไรบ้างวะ
อุ้ยมีคูณหก
กูมีแล้วกูมีแล้ว
อุ้ยโอ้ลูกอีกเพียบ
เออ้
เฮ้ยเฮ ย ไม่ work
คือไปที่เดิม
<laughs> จริงกินดีเดียวเฮ้ยแต่ว่าวงเปลี่ยนแล้วอ่ะ เราจะต้องยอมแพ้มันก่อนนะ
ช่างหัวมันเลยวะกูว่าดีนะ
จริง
ช่างหัวมันไปได้กับไรแล้ว
ใช่
ฆ่าไปสี่ตัวแล้ว
<laughs> โอ้ยผมข้าวไปเยอะเลยดีกว่าใช่ใช่
ต้นต้นเกมกูเก็บไปเยอะมากเลย บายโง่ๆแคปกูไปเหอะเหี้ยกูเข้าวงดีกว่า
อ้อมละบาย ไม่ไปให้โง่หรอกโว
เอ้ย้โมโหโมโหโมโห
ย เฮ้ยไม่ไปให้โง่หรอกโว้ย <laughs> ไม่ไปละแต่เราอาจจะโดนดักยิงก็ได้นะ
โอ้โห
แต่มันเหลือแค่นี้แล้วเนี่ยเมื่อกี้ก็น่าจะตีท้ายๆแล้วเนี่ยเหลือยี่สิบห้าแล้วเนี่ยมันไปตายยังไงกันวะ
แต่กูว่าตอนนี้มีปาร์ตี้เต็มรอเราอยู่
โอ้ โอ้ ยังยัง
โอเคระบบพลิกตัวอัจฉริยะ
เอ้ยยังอยู่ปะวะฮัลโหล เอ้ย
ดูดูดูอยู่ครับดูอยู่
ดูดูเหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs> มึงดูทำไมวะเนี่ย
ออกไปเล่นไปไปจู
เฮ้ย
นานทีจะได้เจอดูแต่ในคลิป
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยฆ่ามัน
กูว่ากูว่าได้ได้เติมของแล้วแหละตอนเนี้ย
อยู่ตรงหินอยู่ตรงหิน วิ่งครับ
สองสามสองสามตัว
วิ่งวิ่งเข้าบ้านไปแล้วโอ้วิ่งเข้าบ้านไปแล้ว แต่วงไม่ทันใจเลยฮะวงมันต้องบีบเร็วกว่านี้สิแบบพานฮอก เฮ้ยเฮ้ยมุม
อะไร
ผมว่าตรงนี้ จะมี sniper ให้เราวะ
อ่านมี
เออคือมีคูณแปดมีคนหกแง่แต่แบบไม่มี sniper มัน โอ้มี SCAR กระบอก
โบ้านหลังซ้ายเนี่ยนะมีแน่ๆ เฮีย โอ้โหรูดกูโดนทุกดอกเลย
แป๊บแป๊บแป๊บ
เก็บมันวิ่งมาละขึ้นรถ
โอ้ยมันเจ็บมาก
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ หลอยกู ไปมันจอดเว้ย
เฮ้ยมันจอดว่ะ บูมียาอีกเยอะป่ะพี่มีเยอะมาก
มีมีมีเยอะเลย
มันมาคนเดียวนะ
แค่มาคนเดียว เฮ้ยมันอยู่บนบ้านแหล่งความตาย
โอเคโอเค อุ้ยวง วงต่อไปนี่ ถึงตายครับผม
ไอ้เหี้ยไม่ต้องฆ่าไปแล้วล่ะ
ถึงตายนะเนี่ยไปดีกว่า อ๋อ เฮ้ยบูมหลังหลังหลัง เออโดนมึงโดนมึงโดน
เอาตายเลยหรือเปล่าโอเคเยี่ยม
เฮ้ย ไม่จะเก่งนะวะฮะเมื่อกี้เหมือนเก่งฮะโลโล โลยิงก็ไม่เห็นเก่งเลยว่ะไปแล้วจ้า
มันสะกดรอยตามแล้วนะเนี่ยตรงนู้นแล้วนะ
ใช่
แล้วก็ล้มเหลวไปแล้ว
<laughs> กะว่าสไนด์เหรอ ไม่ได้ตอนแรกคิดว่า ถ้าบูมฆ่าทั้งหมดเลยแล้วพี่ฆ่าศูนย์เนี่ยพี่จะตั้งชื่อคิดว่าบูมแบกไหม
<laughs>
<laughs> บูมแบกโอ้ ไอ้ดรอปลงตรงนู้นไปละ <laughs> snipe แน่ ตรงนู้นเลยวะริมทะเลอะเนี่ย
ไก่ยิบหาย
นี่คือถ้าเราให้มันลงแยกนะพี่ว่าตอนนี้คนก็น่าจะเหลือเยอะ
เนี่ย ไอ้ดับขวาโอเค
เออ อ่าลงเลยลงเลยลงเลย ลงเลยลงเลยพี่ขับวนให้ โอ้ยมันเริ่มมันเริ่มฆ่ากันแล้วว่ะโอ้
ไม่ใช่ว่ะกอซ่าว่ะ
มอซ่าเหรอเอามาให้พี่ก็ได้
เอาไปเอาไปใช้ไหมเอาไปใช้ไหมกูไม่อยากใช้ ชอบ
เฮ้ยโอ้โห เอาไงดีวะบูม วงแบบนี้
นั่นดิ บ้านตรงนี้ใช้ได้เออ
บ้านเด้อ จะมีคนอยู่แล้วบอกว่า
หา หากำบังดีกว่าเมื่อกี้ขับมาไม่มีแต่รอบขากลับเนี่ย
ไม่น่านะ บ้านเนี้ยนะ
บ้านนี้ไม่รู้เว้ย
วนสักรอบไหม แต่กูว่าบ้านมันเสี่ยงมากเลยนะ
แบบ เออ เอาไงดี
<laughs> คิดไม่ออก ไปตรงนู้นดีกว่า อ๋อ
ตรงไหนที่ได้ที่อยู่แถวขอบวงปะขอบวงนี่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่มาทางข้างล่างอ่ะไม่ใช่มาทางรถฮอกอ่ะ
โอเคโอเค
มันต้องวิ่งมาฝั่งนู้นหรือมั้ง ไปเก็บไปเก็บมีมีอะไรบ้าง
โอ้ยอัก จะมีหมวกโอ้ มีหมวกกับเกาะไปเลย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  มีอักอะเอาปะ
ไม่เอาไม่เอาไม่ใช้
เชี่ยแล้วมันอยู่ไหนกันหมดเนี่ย มึงลองซูมเล่นๆดิ ว่ามันอยู่ไหนกันเนี่ย ไอ้เหี้ยบ้านนั้นมีละ เฮ้ย
มีคนมาขวา เจี๊ยจอด
จอดจอด
ไปแล้วน่ะ
มามาแล้ว
ขับมาทางนี้ขับมาทางนี้ขับมาทางนี้เอ้ยนั่น
ยิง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  เออตกตายไอ้เหี้ย
ตกไป ไปไปเอาของไปเอาของไปเอาของ
โอเคโอเคโอเค
อีตกพอดีสัตว์
ตกตายวันดีดีมาก ไหนนี่นี่นี่ขวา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 
แถวนี้ไง เอาจะได้จะได้จะได้ ขอสไนด์ตัวว่าเย็ดแม่มีไหมวะ
โอ้ยอะไรวะเนี่ยมีมีเนี่ยเอาปะ
นี่ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาอย่างนั้นกูเอากอซ่าเคาะดีกว่า
โอเคกูเอามินิเอง
เออเอาไป
มินิคูณหก จัดไปพี่เอาซัดยาวะบูมจะซัดยาอะไรกันวะ
แน่นอนไอ้เหี้ยแม่งยาแม่งมีเป็นสิบสิบขวดเลยแบบ
เฮ้ยมันยิงกันว่ะ อ้าว
เฮ้ยมันมัน อยู่กับต๊อปตรงกลางไอ้เจมหา position อื่นอย่าอย่าเข้าไปใกล้ ข้างข้างหน้าเรามีข้างหน้าเรามีข้างหน้าเรามี กระต๊อบเล็กกระต๊อบเล็กข้างหน้า
ฆ่าแม่งไง ฆ่าแม่งไงใช่ครับฆ่ามันฆ่ามันเราไปยิงเราได้เปรียบเราได้เปรียบ
มันมันมันเล็งหัวเราอยู่แต่ว่าไอ้
เดี๋ยวนี่ วายดาวไอ้ อุ้ยระเบิดระเบิดกูซัดระเบิดลงไปนะเฮ้ยไอ้บุ๊ค
โอ๊ย
สวย
ยิงมันยิงมา
ชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อน เชื่ออย่าโดนได้สัก เอาเย่ใกล้นี่ก่อนนะเฮ้ย
แน่นอน
กูไปหลบหลังต้นไม้นะกูอยู่
มันยิงเราแน่
ไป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 
โอเคดีนะมันยิง อย่าโดนนะอย่าโดนนะอย่าโดนนะเฮียอย่าโดนนะ
เออเออยากอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ
หาเอ้ยหาเอ้ย
้ ดีนะที่มีเกาะสามเลยกูตายเลยกูตาย โอ้ยเชี่ย วงโล่งๆนี้เลยเหรอ
โคตรมันอะกูบอกเลย
ไอ้โบมหินทางซ้ายเราหินขวาเราเล่นได้ว่ะ
เกมเราอาจจะต้องไปจากตรงนี้ไหม
เดี๋ยวถ้ากูกูมี
มีแมนด้วยนะ
โดนกูยิงโดนระวังซ้ายไม่พอระวังซ้ายไม่พอ พี่พี่จะไปเอารถนะ
โอเค
เฮ้ย สมรภูมิเฮียแล้วไอ้บูมมึงยิงยางยางรถมันได้ปะไม่น่าทัน เชี่ย บูมวิ่งมาได้ปะ
โอเคได้
ระวังนะมันมีเอดับ เออนั่นแหละยิงกันไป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 
โอเคไปแล้ว กันไปยังไงมึงยิงกันไปเออไอ้เหี้ยกูจะไปเล่นที่อื่น
ยิงกันไปยิงกันไปกูไปเลย
ขอร้องละ
กูมาตรงนี้ก่อน
โอ้โหมุมดี
อ๋อสมรภูมิหิน ฮึบ เชี่ย
เดี๋ยวกระต๊อบกระต๊อบ กระต๊อบกระต๊อบ กระต๊อบซ้ายกระต๊อบซ้ายกระต๊อบซ้าย
สอง โอเคโอเค ท็อปซ้ายมันน่าจะมันน่าจะยิงกันอยู่เว้ยบูมพี่ว่าเราแยกกันอยู่เหอะพี่จะออกไปขวานะ
โอเคกูอยู่นี่นะ
เออ มันต้องแยกกันอยู่ว่ะ
เหี้ยแล้วแม่งเหี้ยไม่มีสไนกันหมดยกเว้นกูควยเอ้ย
กูจะนอนกูจะนอนตรงเนี้ยกูจะนอนแถวเนี้ย
เนี่ย
อันนี้ระเบิดควันพี่นะพี่จะปาควันไปล่อตรงกลางเออระเบิดควันพี่เอง
เออเออ
กูต้องรีบมาชิงลงมือก่อนเว้ย เฮ้ยมันต้องวิ่งมาหาพี่ไอ้บูม เสร็จกูไล่สัตว์ เสร็จกูแน่เหี้ยตรงนี้ มึงต้องขับรถมาหาอย่าเหยียบกูพอ อย่าเหยียบกูพอ
ยังไม่ครบเลย สวยเกม
ว้าวมันเหยียบกูไอ้เหี้ยรถ รถจะไหล มันตายสองมันตายสอง กูตายแล้วว่ะเพื่อน
โอ้กูเอง
ไปมึงทำได้เหรอโอ้กูยังไม่ตายเนี่ย
แม่งโดนไปทุกดอกเลย ยัยลุ้นไป ที่สันไกล
ชนะได้ไงวะ
มันก็ขับรถมาพอดียิงมันโดนทุกดอกแล้วมันรถไอ้เหี้ย
โคตรโชคดีเลยเชี่ยไม่ขับรถมาเหยียบกูเฉยเลยโคตรเชี่ยสัตว์เอ้ยโอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับในเกม พับ จี Lite ครับใครที่ชอบเกม พับ จี คุณภาพกากอย่างนี้ก็ฝากกดไลค์
โคตรเหี้ย
สักคนละครั้งนะจะขอบคุณมากๆครับสำหรับวันนี้ขอบคุณบูมมากนะที่มาแบกครับตอนนี้ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบายจ้า
ครับ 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 ครับบ๊ายบายจ้า